กวนตีนไง ไอหมาเวน นี่ออกมานี่แล้วเนี่ย
อยู่ดีๆเนาะ
เนี่ยออกมานี่แล้วเนี่ย
ไม่มีอาการเลยอะ
อ๋อ เดี๋ยวมา กลัวมันเข้าไปกลัวมันเข้าไป
น่าโดนจะตายห่า
โอ้ เนี่ยออกอุ้ยนั่นนั่นบอกแล้วโดน ออกอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเอาแล้วครับ วิ่งวิ่ง เอาจนได้
กัดแล้วเอาเลยนะผมบอกแล้ว
บอกแล้วกัดแล้วเอาเลย โอ้สายสวย จุงขึ้นเลย บอกแล้วมีอาการแล้วเอาเลยเขียวปีเลย แม่คอกชะโดครับผม ซัดตูมเลยไซส์ประมาณ3 โล เตะแก้คันครับผม มาเดี๋ยวสักครู่อยู่ ลูกมันเล็กนิดเดียวเองครับก็ กัดจนได้นะครับ แม่คอกชะโด อุ้ย
สวย
บอกแล้วมันมีอาการ เดี๋ยว อาถ่ายหน่อย
สวย
3 โลได้เลยนี่ เราจะปล่อยตัวนี้ เดี๋ยวกดแบ็คมันด้วย โอ้ย เฮ้ยไม่เอาไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวจะปล่อยมัน เสียวก็เสียมือ
โอ้โห
เดี๋ยวครับ
แรงดี
แรงดี
เดี๋ยวปีเลย
<laughs> ซัดตูมเลย
บอกแล้วกัดไอ้กัดแบบไม่มีอาการเงี้ยบอกเอาเลย
มา โอ้โหแรงมันยังดีอยู่อ่ะ
ภาพจอไม่ขึ้นเหรอ
มันไม่ขึ้นไม่เป็นไร เนี่ยครับ ไซส์3 โลกว่าครับกัดเตะแก้คันเข้าไป <laughs> โอเคครับผมโอ้ต้องเอาเตะเรียกออกมาซัดแล้วก็มาด้วยคันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ครับผม นี่ ใหญ่ไหม
เขียวปัด
นี่ โอเคเราจะปล่อยมันกันไปเราขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยว น้าปุ้ยไอ้เอากล้องให้ ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
<laughs> ถ่ายให้เดี๋ยวส่งให้
โอเค แม่คอกเล็กนิดเดียวเอง
บอกแล้วไอ้แบบไม่มีอาการมีการแบบเอาเลยนะ
บอกแล้วมันขยับอยู่เห็นแบบ การขยับของมันมันน่ากัด โอ้โห
นี่คันเบ็ด
คันเบ็ดโอ้โหมันแรงดีชิบหาย
เอาข้างออกหน่อย
เร็วเดี๋ยวเขาดราม่า <laughs> โอเคเดี๋ยวปลดแล้วจะปล่อยมัน
โอเค
เตะแก้คันนะครับ แม่ชะโดตัวแรกของปี โอ้ย นะปุ้ยอ่ะถือกล้องให้หน่อยก็ได้ โอ้ย
แรกขนมปี
อ่ะ กล้องมันกดลงหน่อยนะโอ้ยโอ้ยถือดีๆ ไป
อ่ะปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อยโอ้โหแรงดีจัด
หาเจ้า โอ้ย ห่วย
ไงเขียวปี
อย่าดิ้นดิโอ้ย อย่าไปกัดใครเขาอีกอะไปเลี้ยงลูกเลย ไป
โอ้โหช้ำ <laughs> แรงดีจริงๆไอ้ตัวนี้
ตายแน่ แรงโคตรดีเลย
ปล่อยนะครับน้าเจ๋งปล่อย
ไป
ไปบุ๊บเลยวะ
ปลาตายนู่นลูกมันขึ้นอยู่นู่น
นู่นนะฮะลูกขึ้นอยู่ฝั่งนู้น
แม่ เฮ้ย
ยังมีอีกตัวงั้นอ่ะ
ยังมีตัวหนึ่งเห็นไหม ไล่กินลูกปลาอยู่
โอเคครับ
โอเคครับผมฝากเลยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับ คลองเนี่ยปลาตายเต็มเลยไม่รู้เขาทำอะไรเนี่ย โอเคครับผม สุดยอดมากครับผม